สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะจะพาคุณทุกท่านนะครับเข้าไปทำบุญ อะไรวะอะไรนะ โซ่ล่ามช้าง
ไม่ใช่พี่พระ
น้องชายไปกับเพื่อนไปทางเรือเรือคว่ำจมตายหมด
อ้าวน้องรอด
จมคนแรก
ของคนอื่นอะเบาๆไป
ไปยืนให้เขาบังทำไมแล้ว
โดนอีกแล้ว
เราเป็นคนไม่มีเคราะห์อยู่แล้วพี่ถ้าไม่อยากมีเคราะห์นะพี่พี่ซื้อเครื่องเสียง Ps สเตอริโอ ม่อนๆเนี่ยนะ
ซื้อไปทำบุญถวายวัดนะ
ใช่ครับพี่
แล้วเวลาพระหยิบไมค์ปั๊บพระจะพูดว่า
เจริญโยมญาติพร
เจริญพรญาติโยม
หยอกพี่หยอกหยอก
สนับสนุนการเดินทางครั้งนี้โดย ผลิตภัณฑ์แชมพูเปลี่ยนสีผมดูดีแคร์ Hair Color Shampoo ใหม่แชมพูเปลี่ยนสีผมดูดีแคร์เขามีแบบซองแล้วนะ ปัญหาผมขาวให้ดูดีแคร์ดูแลผมคุณคุณคุณ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเมธาหาทั่วไทยกลับมาแล้ว และในวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายเหมือนเดิม เราได้เก็บภาพบรรยากาศของพิธีสงเคราะห์สืบชะตาแปดทิศมาให้ทุกท่านได้ชมกันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเมธาหาทั่วไทย
เมธาหาทั่วไทย
นะครับก็ไปกันทั่วประเทศไทยนี่แหละครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายโอ้โหมีความสุขมากๆแต่วันนี้นะฮะจะพาคุณทุกท่านนะครับเข้าไปทำบุญ
เชียงราย
ใช่
หรือว่าสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
เขาเรียก อ๋อนักให้ นี่เขารู้ไหมนะเราถ่ายรายการอะไรกันอยู่นี่ลุกจากที่นอนก็เดินออกมาเลยใช่ไหมเนี่ยถ้าจะบอกว่าเราเนี่ย อี พี นี้เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะเข้าไปอยู่ในประรำพิธีเรียกว่าเป็นพิธีที่มงคลกับชีวิตของเรามากๆนั่นก็คือพิธีสงเคราะห์สืบชะตาแปดทิศเรียกได้ว่าพิเศษพิเศษ
ครับ พี่ อ่า
พิเศษกว่านั้นก็คือเราทำพิธีกันใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์
นี่แหละพี่นุ้ย
นะฮะและหลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปพระอุโบสถ
ครับพี่
อ่าหรือว่าเข้าไปในโบสถ์
ครับ
นะฮะทำพิธีใหญ่กันเลยนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะเอาน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยนะครับเดินทางมาที่พระธาตุดอยตุงแล้วก็จะมาห่มผ้าพระธาตุนะครับท่านผู้ชมติดตามให้ได้เลยนะฮะพวกเรานี่อยู่ในพิธีเราก็ถือว่าเป็นมงคลใครที่ดู
ห่มผ้าพระธาตุ
อี พี นี้ก็ถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตเช่นกันใครมีไหมอะไรที่ชีวิตดวงชะตาไม่ค่อยดีปีนี้ปีชง
นี่
ใช่
นั่งหัวโต๊ะไม่ได้ต้องชงให้เพื่อนตลอด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ผมเลย
เป็นไงฮะคุณคุณมีเคราะห์ยังไงครับคุณคุณคุณ
พี่ดูเห็นไหมหน้าตาผมเห็นไหม
คุณเต๋า
ดำขนาดนี้เนี่ยมีเคราะห์มา
มีเคราะห์ยังไงยังไงยังไง
มาจากกรุงเทพยังไม่มีเท่าไหร่มาถึงเชียงรายสองวันมีเคราะห์แล้วพี่เนี่ย
เฮ้ยมีเคราะห์ยังไงคุณเต๋า
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยมีเคราะห์เต็มเต็มเลย
ถามไปสามเที่ยวแล้วมีเคราะห์ยังไงมีเคราะห์ยัง
มีเคราะห์เต็มเต็มเลย
มีเคราะห์ยังไงคุณเต๋า
กำลังบิ้ว
มีเคราะห์เต็มเต็มเลยเนี่ยผมตื่นสาย
ตื่นสายแล้วมีเคราะห์ยังไง
คนยี่สิบกว่าคนนะมารุมเคาะหน้าห้องผมยังไม่ตื่นเลยพี่ดูดิ เคาะใหญ่ปะล่ะ
ไอ้เต๋าตื่นเร็ว เขาไปวัดกันแล้วไอ้เต๋า
ใช่ ใช่
มีเคราะห์
เนี่ยแหละ
อันนี้ก็ลุมมาลุมมาเคาะเลยนะ
ใช่ผมยังไม่ตื่นเลยพี่
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่เป็นที่นิสัย
เป็นที่ไหน
สันดาน
เออ
ปรับได้ปรับได้อันนี้ไม่ต้องไปหาพระเลยปรับที่ตัวเอง
เออ เออ
ตื่นให้มันเร็วขึ้นกว่าเขาแค่นั้น
อ่านอนไวๆหน่อย
จะจิตวิญญาณใช่
<laughs>
แล้วใครอ่ะมีเคราะห์มีอะไรใครยังไงหนูกลัว
เรื่องเคาะหนูไม่กลัวพี่หนุ่ย
เฮ้ยเป็นผู้หญิงที่ต้องกลัว
หนูไม่กลัว
เออ
อันตรายนะไปตรงนู้นเนี่ยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกลมพัดลมเพลมเพลมพัดต้องระวังหนูไม่กลัวได้ไง
หนูไม่กลัวเพราะว่าหนูมีของดี
เออ
เฮ้ยมีของดี
เอออะไรวะ
อะไรวะอะไรละ
นี่
โซ่ลามช้าง
ไม่ใช่พี่พระ
พระพระ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นผู้หญิงมันห้อยขนาดนี้เลย
โอ้ย ห้อยยังก็กำแพงโบสถ์
แต่ละองค์นี้มีสรรพคุณไม่เหมือนกัน
ยังไงสิ
อย่างองค์นี้
เป็นยังไง
จัดกฐินไปทอดผ้าป่า
เฮ้ยจัดผ้าป่าไปทอดที่วัด
จัดพระป่าไปทอดที่วัด
ไปที่จังหวัดเชียงราย
เออ
อ่า
รถทัวร์ไปห้าสิบกว่าคน
เออ
ฝนตกรถทัวร์แหกโค้งรถคว่ำตายหมด
เอ้าทำไมแป้งรอด
หนูไม่ได้ไป
อ่า
หนูกลับมาเอาพระ
โอ้ยบาปนะมาเอาพระเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
คนละเอาพี่เอาพระมาใส่คอ
เอาอ๋อ
ใช่ค่ะ
เออ
ต้องอาราธนาก่อน
ใช่แต่องค์นี้
เฮ้ย
เออ
น้องชายคนเล็กห้อยเอาไว้
ว้าย
แคล้วคลาด
เออ
น้องชายไปกับเพื่อนไปทางเรือเรือคว่ำจมตายหมด
ครับ อ้าวน้องรอด
จมคนแรก มันหนักคอ
โอ้
อ๋อ
ห้อยเยอะดิ
แต่องค์นี้นี่
เรื่องโอ้
องค์นี้เอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว
เด็ดสุดเลย
พี่ชายคนโตห้อยเอาไว้
เป็นยังไง
ว้า
อยู่ยงคงกระพัน
เฮ้ย
พี่ชายเป็นนักมวย
ครับ
ฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจ
โอ้หลังสวนชัยยุทธภูมิ
พันยุทธภูมิชัยยุทธภูมิที่ไหนแล้ว
อันนี้ค่ายสอง
เถียงตลอดไอ้เวรเลย
พี่ชายไปต่อยชิงรางวัลห้าแสนบาท
โอ้โห
เออ
กลับมาหาหนูหนูไม่มีอะไรจะให้
ครับ
เลยให้พระไป
เออ
พี่เชื่อไหมพอเป้งยกแรกพี่ชายหนูโดนศอก
ไม่เป็นไร
หน้าหายไปแถบหนึ่ง
หายไปแตกด้วย
โอ้โห
ไม่แถบได้แต่แถบเดียว
แถบหนึ่งแถบหนึ่ง
มันไปเฉียงเฉียงพี่อันนี้มันโจ๊กไงบางทีคนเราอ่ะกลัวคงกลัวคอมันไม่ต้องพึ่งของหรอกพี่
ของจริงของแท้ เออ
จิตใจเราสิ
จิตใจ
ปู่ผมเนี่ยสอนไว้จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าเราจิตใจเข้มแข็งพออะไรก็ทำร้ายเราไม่ได้แม้กระทั่งเสือดุๆนะพี่
เป็นยังไงน้อง มาครับ เออ
เสือดุๆมาจ้องตาปู่ผมอ่ะ
อืม
ปู่ผมบอกว่าถ้าจิตใจเราเข้มแข็งพอเสือจะทำอะไรเราไม่ได้
ครับ
ปู่ผมจ้องตาเสือเสือก็จ้องตาปู่จ้องกันไปจ้องกันมาสามชั่วโมงเสือทำอะไรปู่ผมไม่ได้
อ่ะ โอ้มีของดี
เสือมันอยู่ในกรง
นี่เขาเล่ากันจะตื่นเต้นขนาดนี้คุณไม่ตกอกตกใจเลยเหรอคุณบาสคุณไม่มีข้ออะไรเลยคุณจะมายืนสง่าราศีอะไรขนาดนี้
พี่นุ้ย บาสเป็นคนไม่มีคออยู่แล้วพี่
ถ้าไม่อยากมีเคราะห์นะพี่พี่ซื้อเครื่องเสียง Ps สเตอริโอหม้อเลยนะ โอ้ย
เอาเครื่องเสียง พี เอสไปถวายพระ
อ่ะ ไปถวายพระเลยพี่
อ่า
มันเกี่ยวอะไรกันกับเคราะห์
อ้าวพี่เห็นไหมพระถ้าเกิดไม่มีเครื่องเสียงใช่ไหมเวลาเทศเวลาพูดอะไรพวกเนี้ยชาวบ้านก็จะได้ยินน้อยๆ
ครับ
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าเกิดพี่มีเครื่องเสียง Ps ไปเนี่ยโหนี่ดังกังวานเลย
ปึ๊บ เสียงออกเสียงผ่านไมค์ออกลำโพง
โอ้โหออก
ขจรกระจาย
กระจายเสียงเลย
เขาเรียกว่าเสียงกระจายบุญโอ้
กระจายบุญอ่า
ย
ใช่ครับพี่
ได้บุญได้บุญไม่มีเคราะห์
ไม่มีเคราะห์แน่นอน
แล้วเราจะ สะเดาะเคราะห์ด้วยวิธีซื้อเครื่องเสียง
ซื้อเครื่องเสียงพี่ซื้อเครื่องเสียง
ลำโพง แล้วมันมีเคราะห์เล็กเคราะห์ใหญ่อะไรยังไง
มีถ้าเคาะเล็กก็ประมาณแปดพันสาม
โอ้ซื้อชุดเล็กไปสะเดาะเคราะห์เล็ก
ได้เลยแปดพันสามใช่พี่
แปดพันสามแล้วเคราะห์กลางๆ
ถ้าเคาะกลางๆก็ประมาณหนึ่งหมื่นบาท
โอ้
อ่า
เคราะห์ใหญ่ๆเลย
เคาะใหญ่ก็ประมาณสองหมื่นอ่า
โอ้ อันนี้ดีนะน่าซื้อไปทำบุญถวายวัดนะ
ใช่ครับพี่
ใช่ครับ
แล้วเวลาพระหยิบไมค์ปั๊บพระจะพูดว่า
เจริญโยมญาติพร
เจริญพรญาติโยม
หยอกพี่หยอกหยอก
นี่ฝากไว้ด้วย Ps สเตอริโอ บ้านหม้อ
ใช่
เอาโอ้โห
โอ้ย
มาร์กหมีมายังไงมาร์กหมียังไงเ
ยังไงพี่
ของคนอื่นของคนอื่นอ่ะเบาๆไป
อายืนเลย เอาไปยืนให้เขาบังทำไมแล้ว
เออ โอ้โหโดนอีกแล้วตัวเขาใหญ่อะ
นี่ มายืนตรงนี้
ของคนอื่นอ่ะมันธรรมดาไปพี่
อ่า
เออ
ต้องของผมนี่
ไปทำอะไรมา
ไปสักมา
เฮ้ย
สักอะไรมาบ้างเนี่ย
แขนขวาเนี่ย
แขนขวาสักแขนขวาอยู่นี่เอเวน
ไปเลย
แขนแขนเอ้าจำผิดแขนตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
แขนขวาอยู่นี่
เอาแขนขวาสักทรงองค์นารายณ์แขนซ้ายสักชาติราชสีห์ ขาขวาหมึกสักพยัคฆ์เค
เออ
ขาซ้ายสักหมีมีพลัง
เออ
วาวละ
อย่าทุบแรงสิเป็นวัณโรคอยู่ วาวล่าสักอะไร
สักพระโมคคัลลาพระกวันปิดตาณเบื้องหลัง
อ่า
สองสี่ข้างเนี่ยลงอักขระณจังงัง
เออ
หน้าผากเนี่ยฝังเหล็กก้าเฮ็ดตาแมว
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ Nui
เฮ้ยใครห้ามหน่อยว่าเขามีของจานก่อน
พี่นุ้ยเฮ้ย ไล่เลย
โอ้
โอ้โห อาปิซาโตอามูซาเตอามิซาโตกาปกาตากาตารานาอามิซาโตอาโมซาติอามิซาโตกาปกาปกาสักละกาลาปาลาตาลาตาลาเค
นี่อ๋อออกแล้วเหรอออกเพราะคาถาใช่ไหม
เฟอพอไม้มันเนี่ยครับอาจารย์
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูในพิธีแล้ว
ครับพี่ ครับ
เปิดไปครึ่งวันละ มุกมันเยอะเอ้ยคุณแม่มาพอดีเลย
เฮ้ย
แม่มาแล้วไปเข้าพิธีเข้าพิธี
มึงเมื่อกี้มึงเห็นแล้วใช่ไหมมึงดูเป็นตัวอย่างไว้นะมึงอย่าเล่นอย่างนี้เด็ดขาดเข้าใจป่ะ
โอ้ยมุก
เออมุกอะไร
ตลกที่เขาเคยเล่นเขาตายไปหมดแล้วแบบนี้มึงอะมันนี้กลับบ้าน
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารถก็มารับแล้วลูก
แม่เดี๋ยวแม่จะต้องเข้าไปในพิธีใช่ไหม
ใช่สิ
จะต้องไปเปลี่ยนชุดอะไรกันก่อนเนาะ
เออเดี๋ยวเราต้องไปทำพิธีอะไรเงี้ยโอ้วันนี้แบบว่าเป็นพิธีใหญ่มากๆเลยมงคลมากๆ
ของจริงๆแล้วเนี่ยพระในบ้านเนี่ยก็สำคัญ
ครับ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมด้วยก่อนจะเข้าวัดเราก็ดูแลพระในบ้านให้ดีก่อน
ใช่
นะอ่ะอวยพรให้หน่อยจ้าแม่จ๋า
อุ้ย
โอ้ปีนี้ไปเยอะ
โอ้ย
เนี่ยหมดเคราะห์แล้ว
โล่งเลยพี่
ขอบคุณมากนะครับ ใครไปตามเขามาเนี่ย
พี่แหละเรียกเข้ามา
ไปไปเปลี่ยนชุดเร็วเดี๋ยวพระรอ
ได้เลยพี่
ไปเร็วไปเลย
พระรอ
เร็ว
ตามไก่ดิ และในวันนี้ทริปทำบุญที่จังหวัดเชียงรายของพวกเราก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ทางทีมงานเมธาฮาทั่วไทย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมคนดูทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจเราเสมอมา ตลอด สาม อี พี ที่จังหวัดเชียงราย ขอให้ทุกท่านจงโชคดี มีความสุข ไร้ทุกภัย สวัสดี
แขนขวาอยู่นี่
ครับผม
แขนขวาสักอะไรจ่อให้หน่อย
แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์ แขนซ้ายแขนซ้ายสักราชราช
และแขนซ้าย
แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์
และแขนซ้าย
แขนซ้ายสักชาติราชสีห์แขนขาขวาสักหมีอ้าไม่โทรแล้ว
มึงจะโทรก่อนไหมจะโทรไปหาใครก่อนไหม
แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์แขนซ้ายสักราชสีห์ แขนซ้ายเอาใหม่นะแขนแขนซ้ายสักชาติราชสีห์ ขาขวาหมึกสักพยัคฆ์เค ขาซ้ายสักหมีมีพลัง ว้าวละ
ตบก่อนแล้วค่อยไอ
พาตลอดเลย
เสือกไปไอก่อนตบ
อะไรนะ
วาอุระสักอะไร
ว้าวละ
โอ้ย
เฮ้ย
ตบก่อนแล้วค่อยไอ
ตีก่อนตีก่อนไปไอพี่
ว้าวละ
นี่วาอุระนี่ทำอย่างนี้
ดูอย่างงี้เนี่ยดู
นี่พี่ทำไหมวาอุระ
อ่ะ โอเค
นี่ทุบไปอย่างนี้
โอ้ย
ผมมาต้องเจ็บพี่เหม็น
อ่ะ ว้าวละ
ปั๊บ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  อย่าทุบแรงสิเป็นวัณโรคอยู่ วาอุระสักอะไร
พระโมคคัลลา
วาวละ สักพระโมคคัลลา พระควาปิดตาณเบื้องหลัง
ภควันภควัน
พระควัน พระควันปิดตาณเบื้องหลัง
ข้าง
สองสีข้างเนี่ยลงอักขระนะจังงัง
เออ
แต่หน้าผากเนี่ย
หน้าผากอยู่ข้างหน้านี่
เอาเยี่ยมหัว
ที่ไทยทอย
เอ้า